อิหยัง
เอาแล้วเริ่มแล้วอ๋อครับส้มตำกับปลาซิวคักๆเด้อครับ
เนื้อน่ะ เพิ่นว่าพันกว่าพุ่นเด้ล่ะ
เป็นโตๆเลยครับแห
พันกว่าก็หาโลตัวโลละ
อืม
ม
สองร้อยเนาะ
สองร้อยแปดสิบ
อืม
ผู้เพิ่นหล่อเขากินจั่งซี้ล่ะเด้อครับผู้เพิ่นหล่อ
ผมตื่นมาฟักแล้วบ่ได้แม่
ผู้ที่ร้ายเขาปลาแดกเขายังบ่จ้ำ
แต่ว่าได้ฟัก
ผู้เพิ่นหล่อเขากินจั่งซี้ล่ะครับ
บ่
บ่บ่ได้ฟักบ่ได้บายหยังไปกินอย่างเดียวนี่
อืม เออ
ฟักแต่มีหาเขียงน่ะที่ไอ้ไปปลุกเลยเอ้าเขียงคือบ่มีเพิ่นไปหาเขียงมาให้แล้วกำลังสิฟักกันเพิ่นมันใส่ไปยังดอก
โฟกัสตอนโฟกัส
บ่ได้ใส่หรอก
ใส่ใส่ไปยังเนาะ
เจ้าย่างหาเรา
บ่แม่นพี่ไอ้ใส่ไปยังเนาะโอ้ไปเก็บใบมะกรูด
อื
ไอ้นั่นน่ะ
เขากินหมดแล้วเขาฟักเรียบร้อยแล้ว
มเบิดหน้าแหน่กินแล้วก็ตอนเบิดหน้าก็บ่อย่าก้ม
บ่ทันแล้ว
เบิดหน้าขึ้นมาใส่กล้องนำแหน่
ก็เอาฟักถึงใส่อืม
ไอ้นั่นไอ้นั่นใส่ไปเก็บใบมะกรูดว่าอยู่หน้าเล่าคูดแล้วว่าซั่นเลยไปเก็บใบมะกรูดกลับมาไฟเสียไปมานั่งอยู่หันไฟเมน่ะเลยบ่ได้ฟักกับเขาครับ
เบิดหน้านำเบิดหน้านำ
ได้ที่ฟักก็ได้เอาเนื้อไปแล้วเนี่ย
เอ้ ย
มีดเขาเอาให้แล้วเขียงให้แล้ว
เอาโอเค
แล้วว่าที่ฟักกัน